การเดินทางของผมครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุด ผมแค่หวังว่าความสวยงามของธรรมชาติ และประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมได้เจอ จะช่วยทำให้เพื่อนผมกลับมาลุกเดินได้อีกครั้ง เฮ้ยเพื่อน มาตั้งไกลเพื่อแกนะ ดูดิว่าอยู่ไหน กุ้ยหลิน แต่อยู่สุราษฎร์เอง งานหน้าต้องมาด้วยกัน โอเคนะเพื่อน สู้ๆ
ลงมาเที่ยวเขื่อนนี่สบายอยู่แล้ว
อืม
อากาศดี
คือพัก ปล่อยวางทุกอย่าง
ครับผม
ลุงครับนี่คือปลาอะไรแล้ว
นี่เป็นปลาตะเพียนครับหยาบกับอ้วนเนี่ย
จับยังไงบ้างฮะ คุณลุงสมศักดิ์เพื่อนสนิทของคุณพ่อกันตั้งแต่สมัยเด็กเคยสอนการขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกที่ไม่ได้เจอกันมานาน ตอนนี้มีวิถีเป็นชาวบ้านที่ใช้ชีวิตในเขื่อน คอยต้อนรับผู้คนต่างถิ่นที่มาเยือนสถานที่แห่งนี้อยู่เสมอ และการมาในครั้งนี้สอนให้ผมรู้ถึงการใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ และประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน เฮ้ยเพื่อนปลาเยอะมากเลยว่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็อย่าไปซีเรียสมันนะ ที่ถ่ายไปทั้งหมดเนี่ย ก็อยากให้นายออกมาเจอด้วยตัวเอง สู้ๆนะเพื่อน การเดินทางที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขของตัวเอง คือการเดินทางที่มีค่าและน่าจดจำที่สุดสำหรับผม มันอาจจะเป็นแค่ประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเรา แต่อาจเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกสำหรับใครบางคน แล้วนี่คือความหมายของการเดินทางครั้งนี้สำหรับผมกับ อาร์ สิบห้า แล้วของคุณล่ะ?